ธงชาติไทยไม่ใช่เพียงผืนผ้า เอาสีมาทาให้เป็นสามสี แต่กว่าจะเป็นไตรรงค์ผืนนี้ เบื้องหลังยังมีเรื่องราวตั้งมากมาย ทั้งความทุกข์ทั้งชีวิตของบรรพชน หล่อรวมปะปนอนาคตลูกหลานไว้ แต่วันนี้ที่ได้เห็นผืนธงไทย น้ำตาแทบจะไหลให้สงสารแผ่นดิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ โอดี้ นิวส์ ของเราค่ะพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดกระบี่นะคะมาร่วมโครงการดีๆค่ะนั่นก็คือโครงการสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อนท้ายนั่นเองเป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่เห็นความสำคัญของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะเรื่องของการ
ใส่หมวกใส่หมวกกันน็อก ที่ต้องร้องบอกก็เพราะรักและห่วงใย
ลดอุบัติเหตุทางถนนนี่ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วจังหวัดกระบี่เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เราร่วมแรงร่วมใจกันในทุกภาคส่วนค่ะซึ่งวันนี้โอดี้นิวส์
ตายก็เยอะพิการก็แยะ ทำไม เมื่อป้องกันได้แค่ใส่หมวกกันน็อก
ของเรานะคะนำทีมงานมาร่วมกันรณรงค์โครงการดีๆแบบนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะมาทราบกันว่านะคะผู้บริหารที่นี่เขาคิดเห็นอย่างไรกับโครงการนี้บ้างสักครู่เดียวค่ะ
ถึงไม่ใช่ญาติแต่เราคนชาติเดียวกันจะลูกคุณหลาน ใส่หมวกใส่หมวกกันน็อก ที่ต้องร้องบอกก็เพราะรักและห่วงใย ตายก็เยอะพิการก็แยะเสี่ยงทำไมเมื่อป้องกันได้แค่ใส่
คุณผู้ชมคะ โอดี้ นิวส์ ของเรายังคงปักหลักอยู่ที่จังหวัดกระบี่ค่ะมาทำโครงการดีๆนะคะร่วมรณรงค์สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะคะอีกหนึ่งท่านค่ะที่มาพูดคุยกับเรานะคะนั่นก็คือทางด้านพัฒนาการจังหวัดกระบี่นั่นเองนะคะท่านวาทการนะคะช่อแก้วค่ะท่านคะถามถึงโครงการสวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งคนขับแล้วก็คนซ้อนท้ายสักนิดหนึ่งท่านคิดเห็นอย่างไรกับโครงการนี้คะ
ครับก็เป็นโครงการที่ต้องทำนะฮะเพราะว่าเป็นกฎหมายแล้วก็ใช้มานานแล้วแต่ในภาคบังคับยังไม่เป็นผลนัก
ค่ะ ค่ะ
นะครับชาวบ้านก็ยังมีความคิดที่ ยังคือยังมองว่าใส่หมวกกันน็อกเมื่อเห็นตำรวจ
ค่ะ
นะถ้าไม่มีตำรวจก็จะไม่ใส่
ค่ะ
อันนี้ต้องเปลี่ยนนิสัยใหม่นะครับเพราะว่าที่ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยเพื่อตัวเองไม่ได้เพื่อตำรวจ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เพื่อครอบครัวถ้าเราเป็นอะไรไปเนี่ยครอบครัวที่อยู่ข้างหลังก็จะลำบาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เป็นค่านิยมที่ต้องสร้าง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ควรจะทำให้ต่อเนื่องนะครับจากระดับล่างขึ้นมาเลย
ค่ะ ค่ะ
ระดับโรงเรียนถึงระดับ ประชาชนทั่วไปนะครับหัวหน้าส่วนก็ต้องเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะท่าน ในเมื่อท่านกล่าวแบบนี้แล้วนะคะท่านมีความคิดเห็นอย่างไรว่าเราจะควรจะมีมาตรการอย่างไรที่จะให้พี่น้องประชาชนหันมาให้ความสำคัญทางด้านนี้เป็นพิเศษคะ
ครับจริงๆแล้วมาตรการก็ต้องไปจาก เบาๆก่อนนะครับโดยโดยตัวให้ความรู้นะให้ความเข้าใจให้เขาเห็นตัวอย่างที่ไม่ใส่หมวกกันน็อกแล้วสูญเสียอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
กับครอบครัวที่เขาสูญเสีย
ค่ะ
เอาครอบครัวที่สูญเสียมาให้ออกข่าวมาสัมภาษณ์มาเชิญชวนให้เห็นว่าเนี่ยถ้าเกิดไม่ใส่ก็เป็นแบบเนี้ยนะครับแล้วเขาจะได้ตระหนักแล้วก็ให้ความรู้ไปในทุกระดับทุกวงการนะฮะโดยเฉพาะนักเรียนหรือว่าทุกทุกการประชุมของชาวบ้านต้องสอดแทรกเข้าไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีระยะเวลาที่จะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับอันแรกก็อาจจะดัก ตรวจสอบก่อนยังไม่ยังไม่จับยังไม่ปรับใช้เตือนเอาแล้วค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เมื่อถึงวันเวลานอที่ชัดเจนวันนั้นวันนี้ก็ต้องจับปรับจับจริงๆนะครับเอาจริงๆอ่ะ
ค่ะ เอาแบบเข้มข้น
เพราะที่ผ่านมานี่มันมันเป็นแบบจับจับหยุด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 จับจับอ่ะนะมันก็เลยไม่ต่อเนื่องไง
อ๋อค่ะ ค่ะ
ทำไมต่างประเทศเขาทำได้อ่ะ
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ทำไมประเทศไทยทำไม่ได้เพราะอะไรอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าอาจจะว่า สบายๆไปหรือเปล่า
ค่ะ
เพราะบางจังหวัดในฐานะที่ไปมาทุกจังหวัดนะในส่วนในส่วนตัวทำงานที่ส่วนกลางมาก่อนเนี่ย
ค่ะ
บางจังหวัดก็จะเข้มงวดแต่บางจังหวัดก็สบายๆนะครับเพราะนั้นมาตรฐานหลายๆจังหวัดยังไม่เท่ากันนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะเอาละค่ะอยากจะให้ท่านเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ให้ความสำคัญกับโครงการนี้กันหน่อยค่ะ
นะ ครับ ครับก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ทุกท่านนะครับในฐานะที่เป็นพัฒนาการจังหวัดกระบี่ซึ่งทำงานเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนในชนบทเป็นส่วนใหญ่นะครับในเมืองก็ทำด้วยนะฮะก็ชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะต้องรักษาไว้ถ้าเราเป็นอะไรไปเนี่ยลูกหลานเราเนี่ยจะลำบากครอบครัวเราจะลำบากนะครับไอตอนขับเนี่ยมันไม่ได้คิดอะไรมันสนุกสนานนะครับแต่ว่าพอเป็นแล้วเนี่ยไม่มีใครช่วยเราได้นะครับหมวกกันน็อกเนี่ยช่วยท่านได้ครับ
ค่ะขอบคุณทางด้านท่านพัฒนาการจังหวัดกระบี่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ใส่หมวกใส่หมวกกันน็อก ที่ต้องร้องบอกก็เพราะ ที่ต้องร้องบอกก็เพราะรักและห่วงใย ตายก็เยอะพิการก็แยะเสี่ยงทำไมเมื่อป้องกันได้แค่ใส่หมวกกันน็อก ถึงไม่ใช่ญาติแต่เราคนชาติเดียวกันจะลูกคุณหลานท่านมันก็ไม่ต่างกันหรอก ใช้มอเตอร์ไซค์จะบนถนนหรือซอยตรอกต้องใส่หมวกกันน็อกจำไว้ให้ขึ้นใจ มอเตอร์ไซค์ต้องใช้เนื้อหุ้มเหล็กจะผู้ใหญ่หรือเด็กย่อมต้องเสี่ยงอันตราย ใส่หมวกกันน็อกป้องกันไว้ ชีวิตจะปลอดภัยไม่ผิดกฎหมายจราจร รวยหรือจนก็ใช้ถนนเดียวกันทุกชีวิตสำคัญความปลอดภัยจึงมาก่อน เมาไหมครับมีสติง่วงให้นอนใส่หมวกกันน็อกก่อนขี่หรือซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์